คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาตะลุยโจทย์กขค เรื่องเลขยกกำลัง
ข้อนี้นะ ถ้า a ไม่เท่ากับ0 b ไม่เท่ากับ0 c ไม่เท่ากับ0นะคิดเลข หาคำตอบของก้อนนี้ ก้อนบน พี่จัดรูปมาเลยนะ ก้อนบน เอาลบ4เนี่ย เข้าไปทำไมเลย คูณทุกก้อน ลบ4เข้าไปคูณ ลบ4เข้าไปคูณนะ 2ยกกำลังอะไรลบ4ไปคูณกับลบ3เนี่ย เอาลบ4ไปคูณลบ3ลบคูณลบเป็นบวก4 3 12 12 a ยกกำลังอะไรลบ4ไปคูณ3เป็นลบ12 b กำลัง ลบคูณลบเป็นบวก4 4 16 c กำลังลบ20ข้างล่าง จัดรูปวงเล็บนี้ก่อน แล้วค่อยไอ้ลบ5ยังไม่ต้องเข้าไปคูณนะ จัดรูปก้อนที่พี่วงไว้ก่อน เพราะมันทั้งหมดยกกำลังอะไรลบ3เอาลบ3เข้าไปทั้งกี่ก้อน เอาลบ3คูณ กระจายกำลังเข้าไปทั้ง3ก้อน a กำลังลบ3 b กำลังลบ3คูณ3เป็นลบ9 c กำลังลบ3 a กำลัง3 b กำลัง4 c กำลัง6ทั้งหมดยังยกกำลังอะไรอยู่ลบ5ลบ5ข้างบนลอกมาก่อน A มี2ตัว จัดรูปนะ ก้อนตัวส่วนก่อน ฐานเหมือนกันข้างล่างนะ คิดเฉพาะข้างล่าง อยู่แค่ข้างล่างนะ ฐานเหมือนกันคูณกัน ฐานก็คือ A และ A กับ A 2ตัวนี้มันคูณกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังบวกกันลบ3บวก3 B ลบ9บวก4 C ลบ3บวก6ทั้งหมดยกกำลังได้อยู่ลบ5อยู่นะ ข้างบนลอกมา a กำลัง0 b กำลังลบ9บวก4ก็เหลือลบ5 แล้วก็ c กำลังอะไรกำลัง3 6ลบไป3ทั้งหมดยกกำลังอะไรอยู่ลบ5จากนั้นกระจายกำลังลบ5เข้าไป ทุกตัวทีนี้ ไอ้ก้อน a กำลัง0เลขกำลัง0ได้1 a กำลัง0ได้1ก็กลายเป็นส่วนด้วย a กำลัง0ได้1ช่างมันหายไป กลายเป็น b คูณเข้ามาลบคูณลบเป็นบวก5 5 25 c ยกกำลังลบ15เอาลบ5คูณ3อันนี้หารกัน a ลอกมา มีตัวเดียว b มี2ตัว หารกันเอาเลขชี้กำลังมาทำไมเนี่ยหารกันเลขชี้กำลังลบกันเอาบนตั้ง ลบด้วยด้านล่าง c ก็เหมือนกันบนตั้งลบด้วยข้างล่าง26 16ลบไป25เหลือลบ9 c ยกกำลังอะไร ลบ20ลบชนลบกลายเป็นบวกลบ20บวก5กลายเป็นลบอะไรลบ5ตอบมีช้อยไหม ข้อขอไข่2ยกกำลัง12 a ยกกำลังลบ12 b ยกกำลังลบ9 c ยกกำลังลบ5ข้อต่อไป ถ้าไอ้ก้อนเนี้ย เท่ากับ2กำลัง m 2กำลัง m เพราะฉะนั้นเขาถามหาค่าอะไรหาค่า m แสดงว่า โจทย์ก้อนเนี้ย เราต้องทำให้ฐานมันเป็นอะไรเป็นฐานอะไรฐาน2กำลังสี่เหลี่ยม แบบนี้ เท่ากับ2กำลัง m แล้ว m ถ้าฐานเหมือนกันแล้ว กำลังมันต้องมีค่าทำไม ถ้าฐานมันเหมือนกันแล้วฐานคือ2เหมือนกันแล้ว แล้วมันเท่ากันอยู่แสดงว่ากำลังมันต้องมีค่าทำไมกันเท่ากันแสดงว่า m ก็จะมีค่าเท่ากับสี่เหลี่ยม แบบนี้ นี่คือคอนเซ็ปต์ หลักการคร่าวๆหลักการคร่าวๆ มา จัดรูป ถ้าคูณหารกันไปเลยเลขมันเยอะ พยายามทำฐานให้มันเท่ากัน พี่ทำให้มันเป็นฐาน 2 4 4 คือ 2 กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 7 16 คือ 4 กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 3 8 คือ 2 กำลัง 3 ทั้งหมดกำลังลบ 5 32 คือ 2 กำลังอะไร 32 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 16 คูณ 2 ได้ 32 เพราะฉะนั้นมันคือ 2 ยกกำลัง 1 2 3 4 5 2 กำลัง 5 ทั้งหมดยกกำลังอะไรลบ 4 เป็น 2 กำลังอะไร 7 2 14 4 ก็คือ 2 กำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังที่วงไว้ ซ้อนกันคูณกันเป็นกำลัง 6 4 กำลัง 6 2 กำลัง 2 กำลัง 6 แล้วก็คูณกับ 2 ยกกำลังอะไรซ้อนกันคูณกันลบ 15 ส่วนด้วย 2 ยกกำลังลบ 20 2 ยกกำลัง 6 2 12เราย้ายกำลังติดลบขึ้นไปข้างบนเป็นกำลังติดบวกก็ได้ ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกัน31เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนนี้มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ จากโจทย์มีค่าเท่ากับ 2 กำลัง m 2 ฐาน 2 เหมือนกันแล้ว แสดงว่า m มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 31 m ตอบ 31 31 ตอบข้องู ตอบข้องู ไปต่อ คิดเลข นี่ก่อนที่วงไว้เนี่ยมันซ้อนกันใช่ไหมมันซ้อนกัน เลขชี้กำลังคูณกัน3ลบ3ไปคูณ2เป็นลบ6ลบ2คูณ3ก็ได้ลบ6แล้วก็หารด้วยกระจายกำลัง6เข้าไปทั้ง2ก้อน ทั้งหมดข้างบนนะ ลบ1มันยกแค่ข้างอะไร ข้างบน ส่วนด้วยข้างล่าง เอา4เข้าไปคูณ เลขชี้กำลังทีละตัว 4 3 12ทีนี้ หารนะ ลบ6 a กำลังลบ6 b คูณกับ b กำลังลบ6แล้วก็หาร a กำลัง6 b กำลัง6หาร ทั้งหมด ยกกำลังอะไร ลบ1แล้วก็ส่วนทั้งหมด ด้วย a กำลัง12 b กำลัง12มาดูวงเล็บที่มันยกกำลังลบ1อยู่ หารกันเลขชี้กำลังลบกัน บนตั้งลบล่าง b บนตั้งลบล่าง ทั้งหมดยกกำลังลบ1หารด้วย a กำลัง12 b กำลัง12เป็น a กำลังลบ12 b กำลังลบ12ทั้งหมดกำลังอะไรลบ1 a กำลัง12 b กำลัง12ของเก่าลอกมา เอาลบ1เนี่ย ทั้งหมดยกกำลังลบ1เอาลบ1คูณเลขชี้กำลังเข้าไป ทั้งสองก้อน กระจายกำลังลบ1เข้าไปทั้งสองก้อน เพราะว่าข้างบนทั้งหมดยกกำลังลบ1อยู่ เพราะฉะนั้นกลายเป็น a กำลังลบคูณกับลบกลายเป็นบวก สังเกตบนกับล่างทำไมกัน เหมือนกัน ตัดตัด ตอบเท่าไหร่ ตอบ1 1 1 1 1ตอบข้อคอควาย